เมื่อวันที่ 13 ถึงวันที่ 15 เมษายน 2568 โดยการอำนวยการของพลตำรวจตรีภูมิพัฒน์ ภัทรศรีวงศ์ชัย ผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาค 4 พันตำรวจเอกพงษ์ฤทธิ์ คงสิริสมบัติ รองผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาค 4 พันตำรวจเอกวิโรจน์ ศรีน้ำเงิน รองผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาค 4 พันตำรวจเอกชานรงค์ มากพิสุทธิ์ รองผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาค 4 พันตำรวจเอกนิคม ชัยเจริญ รองผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาค 4 พันตำรวจเอกประเสริฐ ธรรมชัย รองผู้บังคับการปฏิบัติราชการกองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาค 4 พันตำรวจเอกณัฐ โหม่งพุทธ ผู้กำกับการปฏิบัติการพิเศษกองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาค 4 มอบหมายให้ว่าที่พันตำรวจตรีปฐมพงษ์ ชินฤทธิ์ ผู้บังคับกองร้อยควบคุมฝูงชน กองกำกับการปฏิบัติการพิเศษ กองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาค 4 ร้อยตำรวจเอกนิตินัย รามจาตุ ผู้บังคับหมวดควบคุมฝูงชน กองกำกับการปฏิบัติการพิเศษ กองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาค 4 ร้อยตำรวจเอก prayoon ทุมแก้ว ผู้บังคับหมวดควบคุมฝูงชน กองกำกับการปฏิบัติการพิเศษ กองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาค 4 และร้อยตำรวจเอกจิรพงษ์ มากหนู ผู้บังคับหมวดควบคุมฝูงชน กองกำกับการปฏิบัติการพิเศษ กองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาค 4 นำกำลังพลข้าราชการตำรวจกองร้อยควบคุมฝูงชน กองกำกับการปฏิบัติการพิเศษ กองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาค 4 ร่วมสนับสนุนภารกิจรักษาความปลอดภัยถนนข้าวเหนียวร่วมกับสถานีตำรวจภูธรเมืองขอนแก่น รักษาความสงบเรียบร้อยเทศกาลสงกรานต์บริเวณถนนข้าวเหนียวอำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น การปฏิบัติภารกิจเป็นไปด้วยความเรียบร้อย